สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการ์ดลูลูเบลนะครับ ตัวที่ถูกปลุกนะ หรือเรียกง่ายๆว่าตัวติดดาวนั่นเองนะครับ การ์ดใบนี้ผมก็หมดไป 69 บาทกับ 500 เพชรนะ คือผมเปิดแพ็ค 500 เพชรอ่ะ ได้ S บวก 13 14 15 มาเลยนะ ส่วนไอ S บวก 16 เนี่ยผมเปิดของดองได้นะครับ ความสามารถของมันนะครับ เมื่อตกพื้นที่หัวมุมนะครับ โอกาส 90% จะติดตั้งเสาสัญญาณนะครับ แล้วจะได้รับการ์ดดวง 2 ใบใน turn ถัดไปนะ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ เมื่อตกพื้นที่หัวมุมนะครับ โอกาส 80% จะเลือกย้ายไปยังพื้นที่ว่างนะครับ แล้วสร้าง landmark ทันที พร้อมนะครับโอกาส 75% จะสร้างโคมป้องกัน 1 ครั้งต่อ 1 turn นะครับ แล้วมีอีกนะครับถ้าตก landmark นะครับ โอกาส 80% จะบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปข้างหน้านะครับ ตามระยะที่เราทอยเต๋าได้นะ ก็เป็น skill เชิด 80% นั่นเอง เซตที่ผมจะเล่นนะครับ ก็มีหมวกนิรภัยนะครับ หมวกนิรภัยออฟมุดหลุม 70% นะ แปนมุมนะครับ สลับหลุมดำ 40% แกนนะครับ แกนดูดถังนะครับ ป้องกันหมวกหุ่นไลกา 40% นะออฟมัน แล้วก็หุ่นยนต์ชักใยแมงมุมนะครับ ก็ ตกเมืองเรานะครับ จะเพิ่มค่าบันทางทั้งหมดแล้วก็ล็อกเมืองคูณนะครับ ไป เราไปเล่นกันนะคือผม ไม่มีแปน teleport นะ ถ้ามีแปน teleport เนี่ยผมจะเอามาแทนแปนมุมนะครับ เราไปเล่นห้องธรรมดาแล้วกันเนาะ
어서 와.
มา แล้วเจอกับ CHL นะครับ CHL นะ
주사에 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요.
CHL โอ้โห CHL ใส่หมวกนะครับ ใส่หมวก ไทเทเนียมมานะ เหมือนออฟป้องกัน 50% ด้วยมั้ง ก็ถุงมือไททันนะครับ หุ่นยนต์ใยมุม แล้วก็ก้อนคูณ4นะครับ ก้อนคูณ4ทำลายเมืองด้วย ดับแรกเรา ถอยไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
12.
ไปตัดเมืองเขาไหมอ่ะ ปากเข้าไป โอ้ การแตกเลยจ้าเรา ดูดลมไปก่อน เบิร์นสองนะครับถ้าแปนมุมติดอ่ะเราก็จะเลือกไปหัวมุมนะ แปนมุมไม่ติดนะ เราก็ต้องเบิ้ลแล้วล่ะเบิ้ลเพื่อจะลงมุมนะครับ ปั๊บ ติดตั้งเสาสัญญาณนะครับแล้วเราก็ ไปข้างหน้าแล้วกันอ้าวโอ้โหโดนดึงเฉยเลย โดนดึงเฉยนะครับหมวกไอเนี่ยหมวกนิรภัยเราไม่แสดงผลนะ ติด stop ไว้นะครับติด stop พอทอยผ่านเมืองเราก็ทำลายเมืองเราด้วยนะเขามีก้อนคูณ4นะ เบิ้ลรัวๆจ้านอนคุกปะเนี่ยไม่นอนจ้า เขาจะไปจบวิกแล้ว เรา ปิดไว้ ไปนะครับไปเพื่อจะไปสร้างแลนนะเราไปไหนดีอะตรงนี้ปะล่ะ หุ่นยนต์เขาดึงนะครับ ดูดไม่เข้าอีก ตอนเนี้ยหมวก เขาหมดแล้วนะยังเอ้ายังเหลือหนึ่งครั้งเหรอ ติดสปริงก่อนติดสปริงไว้ก่อน เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้ แปนมุมออกหน่อย ต่างไว้ก่อนแปนมุมเมื่อไหร่จะติดเนี่ย เดี๋ยวเรา คิดอะไรไม่ออกเบิ้ลไว้ก่อนเนาะ เผื่อได้เชิดมาแบบเปอร์เชิดไหมเนี่ย ได้เชิดนะครับแต่ว่า หมวกไทเทเนียมเขา ป้องกันนะครับป้องกันนะ มา ไปพื้นที่ว่างนะครับเพื่อสร้างแลน บึ้ม ดูเข้าไป โหป้องกันก็ติดนะ เชิดนะครับเราเชิด เท่าไหร่เดีย5ไหมได้ไหมเนี่ย5ได้นะครับ ปากเข้าไป คูณ2ด้วยนะครับ ถ้าเชิดเนี่ยจะคูณ2นะ เราเน้นสร้างแลนขั้นไว้ก่อนครับ คือมันเป็นตัวปราบ CL เลยอ่ะตัวเนี้ย สปริงนะครับสปริง ถ้าเราเอาสปริงมาวางไว้ นี่ไหมอ่ะ นั่นไงนั่นไงเราว่าจะเบิ้ล2นะอ้าว <laughs> ติด stop เฉยเลย แทนที่เราจะวางสปริงไว้ตรงที่ stop อะ วางหลุมดำแล้วก็ติด stop ไว้ เขาก็ พยายามนะครับ พยายามสร้าง land คือดีมากตรงที่มันมีไอเนี่ย มีสปริงเนี่ยแหละกันเขาเนี่ย กันเขาดักอ่ะ มันดีมากๆเลยนะ มา โอ้ยเป็นมุมเรา63เปอร์แล้วยังไม่ออกเลยเนี่ย อ้าวถอยลงเมืองเรานะครับ กาต้องบินแล้วล่ะยกเว้น 100% เขาก็เบิ้ลดีมากๆเลยอ่ะ เฮ้ยเสาสัญญาณเราหายแล้ว คือเสาสัญญาณเนี่ยมันอยู่ภายใน3 turn นะครับถ้าเรา ไม่ลงหัวมุมแบบจะอยู่ได้ภายใน3 turn อ้าวเวรกรรม เรา ต้องเบิ้ล2ไม่งั้นติด stop ก็แน่เพราะเสาสัญญาณเราหายแล้วเราก็จะไม่ได้การ์ดด้วย
2.
เดี๋ยวนะไปเมืองของเราดีกว่ามานี่ ลงไปทีนึงเชิดไหมเนี่ย80เปอร์เชิดนะครับเชิดนะ เอา10แล้วกันน่าจะแม่นอยู่นะเอ้าแม่นด้วย ตุบเข้าไป คูณ16เข้าไป ล้มละลายนะครับล้มละลายนะ มา เราเจอกับดิออนนะครับ เราสายล้มนางสายวิกนะ โหได้ทอยไหมเนี่ยได้ทอยคนที่2ด้วย ใส่หมวกฟักทองมาครับหมวกฟักทองนี่เป็นกันวิกนะครับกันวิก2ครั้งนะ ความสามารถก็คล้ายๆกับหมวกสงกรานต์บ้านเรานั่นเองนะ เปอร์เขาน่าจะเยอะกว่านะใช่ไหม โอ้ใช่จ้า95เปอร์เลย แผ่นมุมนะครับแผ่นมุม jetpack นะครับ jetpack เนี่ยจะสร้างโฟมป้องกันนะครับ1 turn 1ครั้งต่อ turn โอ้ยพูดผิด เราไม่มีการพลิกด้วยนะ ไม่ทอยแล้วนึกว่าจะไม่ได้ทอยซะแล้ว เบิ้ล2ไม่ได้จ้า เป็นมุมเฮ้ยเป็นมุมติดแล้วนะครับมา ติดตั้งเสาสัญญาณ ไปสร้างแลนนะครับป้าบเข้าไป ผมแตกนะครับ เอาไงดีวะเนี่ยเรา ถอยก้าวไหมอ่ะ ถอยก้าวไปเลยจ้า ไป ดึงเราด้วย คือเราไปสร้างขั้นๆไว้ก่อนไง เชิดไหมเนี่ยไม่ได้เชิดนะครับ โอ้โหเราก็ดึงเขานะแต่ว่าเขามีโคมป้องกันนะครับ เรียบร้อย แพ้ดิออนไปนะครับ โหดจัดจริงๆนะดิออนเนี่ย เป็นสายวิที่เอาเรื่องเลยอะ โอเคนะครับผม สำหรับลูลูนะครับก็จะประมาณนี้นะผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวรอให้จี้พร้อมๆเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย